การทำ preventive maintenance หรือ พี เอ็ม ของปั๊มลม คือการบำรุงรักษาเชิงป้องกันที่ทำเป็นประจำตามกำหนดเวลา เพื่อตรวจสอบ ซ่อมแซม และเปลี่ยนชิ้นส่วนตามระยะ เพื่อให้ปั๊มลมทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงการชำรุด และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น การดูแลนี้รวมถึงการตรวจสอบและทำความสะอาดกรองอากาศ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน การตรวจเช็ครอยรั่ว และการดูแลสภาพแวดล้อมโดยรอบ กิจกรรมหลักในการทำ preventive maintenance ทำความสะอาด ทำความสะอาดกรองอากาศ oil cooler และบริเวณโดยรอบเครื่องปั๊มลม ตรวจสอบ ตรวจสอบการรั่วซึมของลมและน้ำมัน ตรวจสภาพเครื่องภายใน ตรวจสอบและปรับความตึงของสายพาน และตรวจสอบระบบไฟฟ้า เปลี่ยนชิ้นส่วน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น และกรองน้ำมันตามรอบเวลาที่กำหนด ระบายน้ำ ระบายน้ำออกจากถังลมอย่างสม่ำเสมอ ประโยชน์ของการทำ preventive maintenance เพิ่มความปลอดภัย ลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากการทำงานผิดปกติของเครื่อง ยืดอายุการใช้งาน ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรให้ยาวนานขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพ ทำให้ปั๊มลมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและคงที่ ลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมฉุกเฉิน และประหยัดพลังงาน